อีซูซุนำสื่อมวลชนทดสอบสมรรถนะการขับขี่ของ All-New Isuzu MU-X รถอเนกประสงค์รุ่นใหม่หมด โดยรูปแบบการทดสอบรถในครั้งนี้ เริ่มจากการให้ขับทดสอบด้วยตนเองแบบ circuit ในสนามทดสอบความเร็วสูง โดยจัดรถ All-New Isuzu MU-X เครื่องยนต์ 3,000 cc Ddi Blue Power ทั้งรุ่น 4x2 และ 4x4 รวมทั้งหมด 9 คัน ทดสอบอัตราเร่ง และความต่อเนื่องของระบบส่งกำลัง บนความยาว 3,300 เมตร ของสนามที่ประกอบด้วยทางตรงและทางโค้ง ที่มีความลาดเอียง 4.5 องศา ซึ่งขุมพลัง 190 แรงม้าที่พัฒนาขึ้นล่าสุด ได้แสดงเห็นความฉับไวในการออกตัวและเร่งแซง ทำให้ขับขี่สบายและมีความแม่นยำสูง ให้การยึดเกาะถนนที่นุ่มนวลเพิ่มความมั่นใจได้มากขึ้น รวมทั้งได้ทดลองระบบแจ้งเตือนออกนอกเลน ซึ่งเป็นหนึ่งในระบบ ADAS ที่พร้อมจะส่งสัญญาณเตือนเมื่อมีการขับรถออกนอกเลนโดยไม่ได้ตั้งใจ จากนั้นจึงเป็นการขับในสถานีพิเศษที่เรียกว่า Special Road Surface ที่มีสภาพพื้นผิวถนนหลากหลายรูปแบบ และสถานี Handling Circuit ที่มีทั้งทางโค้งขึ้นและลงเนิน ซึ่งระบบส่งกำลังและช่วงล่างที่ถูกพัฒนาขึ้นตามแนวคิด Isuzu Symmetric Mobility ที่ออกแบบโครงสร้างตัวถัง แชสซี การวางตำแหน่งเครื่องยนต์และช่วงล่างทำงานร่วมกันเป็นหนึ่งเดียว สร้างดุลยภาพแห่งความนุ่มสบาย ช่วยซับแรงกระแทก โดยในรุ่นขับเคลื่อน 4 ล้อ มีระบบขับเคลื่อน 4 ล้อ Terrain Command ประสานการทำงานกับระบบ Rough Terrain Mode ช่วยควบคุมการทำงานของเครื่องยนต์และเบรกให้เหมาะสม จึงให้การทรงตัวที่ดีเยี่ยมในทุกสภาพถนน นอกจากนี้ยังมีการสาธิตการทำงานของระบบช่วยเหลือผู้ขับขี่ ADAS ที่ All New Isuzu MU-X มีความเหนือชั้นกว่า ด้วยนวัตกรรมกล้องหน้าคู่อัจฉริยะ 3D Imaging Stereo Camera ช่วยตรวจจับวัตถุต่างๆ ด้วยการสแกนภาพ 3 มิติแบบ Real Time โดยทำงานร่วมกับเรดาร์ 2 จุด และเซ็นเซอร์ 8 จุดรอบคัน โดยจำลองสถานีให้ระบบแจ้งเตือนก่อนการชนด้านหน้า ซึ่งจะทำงานควบคู่กับระบบเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติ ช่วยเตือนให้ผู้ขับขี่ชะลอความเร็วและช่วยเบรก กรณีที่ผู้ขับขี่ทำการเบรกไม่ทัน เพื่อหลีกเลี่ยงหรือลดความรุนแรงของการชน และระบบตัดกำลังเครื่องยนต์เมื่อเหยียบคันเร่งผิดพลาด โดยไม่ได้ตั้งใจ ด้วยแรงเหยียบเกินกว่า 30% ขณะรถยนต์จอดอยู่ หรือเคลื่อนที่ช้าๆ ระบบจะตัดการทำงานของเครื่องยนต์ เพื่อป้องกันหรือลดความเสียหายของการชน และปิดท้ายด้วยการชมการสาธิตพิเศษ กับระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน พร้อมฟังก์ชัน Stop and Go ครั้งแรกในรถยนต์นั่งอเนกประสงค์ ที่ระบบจะช่วยควบคุมความเร็วตามรถคันหน้า พร้อมรักษาระยะห่างที่ปลอดภัย หรือหยุดนิ่งโดยอัตโนมัติ ผ่านการตรวจจับรถยนต์ด้านหน้าด้วยกล้องหน้าคู่ โดยรถที่เปิดระบบนี้ไม่จำเป็นจะต้องเหยียบคันเร่งหรือเบรกแต่อย่างใด พบกับ All New Isuzu MU-X ที่โชว์รูม Isuzu ทั่วประเทศ ได้ตั้งแต่วันที่ 12 พฤศจิกายนนี้เป็นต้นไป
ก็จะเป็นการวิ่งนะครับในทางตรงนะครับมาเรื่อยๆนะครับ ตรงมาเรื่อยๆนะครับ ด้วยการขับขี่ เหมือนขับปกตินะครับ แล้วเหมือนอารมณ์เผลอครับเผลอไม่ได้เหยียบเบรกนะครับ แล้วมันจะมีการเตือนบนหน้าจอ MID ถ้าเห็นสังเกตนะครับที่ด้านหลังนะครับ ตรงบริเวณหน้าจอนะครับ เราจะมีไลฟ์ให้เห็นนะครับ ว่ามีสัญญาณเตือนอยู่นะครับ ระบบการทำงานมันอย่างนี้ครับ ผมอธิบายสั้นๆนะครับ เดี๋ยวขออีก3คน คนต่อไปขออีก
ณตอนนี้นะครับผู้ขับขี่ยังเหยียบคันเร่งอยู่นะครับ แต่ว่าเราเปิดระบบ ACC ขึ้นมานะครับ เพื่อพร้อมที่จะทำงานนะครับ โอเคนะครับ ตอนนี้เร่งไปเรื่อยๆนะครับ เร่งขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ โอเคครับ ตอนนี้นะครับรถนะฮะได้กำหนดความเร็ว ACC ที่ความเร็วที่ 83 นะฮะเห็นว่าจากสีขาวนะครับจะกลายเป็นสีเขียวนะครับ แล้วจะมีตัวเลข 83 นะครับ อยู่ด้านล่างตัวสัญลักษณ์ของ ACC นะครับเพราะว่าความเร็วของเรานะครับอยู่ที่ 83 นะฮะ 83 กิโลเมตรต่อชั่วโมงแล้วนะครับ พี่ต้องบอกเขาว่ามันมี detect มันต้องเปลี่ยนในตัว MID อ่ะ มัน detect ชัดกว่า ตอนนี้มันเป็นที่ B คือมันมีหน้าจอที่บอกว่ามันมี detect ว่ารถคันหน้าอยู่มันจะเป็นสีเขียวๆอันนี้มองไม่เห็นนะ นะฮะ จริงๆแล้วนะครับตัวหน้าจอ MID เนี่ยฮะมันสามารถที่จะปรับเปลี่ยนปรับนะฮะไปให้เห็นว่าคันตอนนี้เรา detect รถคันหน้าอยู่ด้วยนะครับ เดี๋ยวสักครู่หนึ่งครับตอนนี้สัญญาณจะไกลนิดนึง ต้องปรับหน้าจอนะฮะจริงๆแล้ว แต่ตัวนี้ก็โชว์ว่ามัน detect คันหน้าแล้วใช่ไหมฮะตรงนี้ เกี่ยวปะ ตัวข้างล่างฮะเนี่ย อะไรพี่ ตอนนี้ถึงแล้วรถโอเคนะครับตอนนี้นะครับรถคันแรกนะครับวิ่งไปเรื่อยๆนะครับความเร็วนะครับจะเห็นว่ามันชะลอเองนะฮะดูที่เท้านะครับไม่ได้เหยียบเบรกนะครับ รถด้านหน้าชะลอนะครับตอนนี้ความเร็วเหลือ60นะครับเห็นว่ารถก็ค่อยชะลอตามนะครับเบรกไม่ได้เหยียบนะครับ เบรกไม่ได้เหยียบเลยนะครับชะลอลงเรื่อยๆนะครับเหลือ40นะฮะ30นะครับ ความเร็วศูนย์ไหมฮะไม่เหยียบเบรกนะครับพอคันหน้าออกปุ๊บความเร็ววิ่งเหมือนเดิมไม่ต้องโดยไม่เหยียบคันเร่งนะครับ นะฮะ แล้วก็ความเร็วก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับจนกระทั่งถึงที่ความเร็วที่83ที่เรา กำหนดไว้ตั้งแต่แรกนะครับ อันนี้คือ Adaptive Cruise Control นะครับแต่ถ้าเป็น แบบธรรมดานะฮะแบบรุ่นเดิมเนี่ยนะฮะมันก็จะอ๋อนี่ครับนี่ครับเปลี่ยนหน้าจอนะครับเป็น ID อันนี้คือแปลว่ารถเรานะครับสามารถ detect นะครับรถคันด้านหน้าได้นะครับไอ้รถคันด้านหน้าคืออยู่ในตัวกรอบสีเขียวๆเนี่ยนะครับ นะฮะแต่ถ้าในกรณีถ้ารถคันหน้าไม่มีแปลว่ามันไม่สามารถ detect เจอข้างหน้านะครับมันก็จะวิ่งด้วยความเร็ว 83 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเลยนะครับ นะฮะอันนี้ก็ความเร็วเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะฮะ เห็นว่าเท้าไม่ต้องทำอะไรเลยนะฮะ ตอนนี้เท้าขวาอ๋อนึกว่าขัดสมาธิอยู่นะฮะ ใช่ใช่แล้วก็นะครับตัวนี้นะครับเราสามารถตั้งระยะห่างจากรถคันหน้าได้3ระดับด้วยกันนะครับก็คือระยะใกล้นะครับระยะปานกลางนะครับและระยะที่ไกลที่สุดนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยมันสามารถตั้งจากได้ค่าตั้งค่าได้จาก MID เลยนะครับ นะฮะท่านใดชอบแบบไหนนะให้ชอบเสียวๆใกล้ๆก็ตั้งได้นะฮะไม่มีปัญหานะครับ มัน detect ก็ชะลอมันชะลอ คือเมื่อกี้มีคนบอกว่าถ้าตั้งระยะไกลมากๆนะครับมีรถเข้ามาแทรกนะครับมันก็จะถ้า detect เจอรถคันที่แทรกมันก็จะชะลอความเร็วแต่กรณีถ้ามันแบบเบรกฉุกเฉินนะครับมันก็จะมีระบบ AEB เข้ามาช่วยเข้ามาเพิ่มเติมเข้ามานะครับทำให้รถหยุดได้นะครับแต่อย่าลืมนะครับว่ารถมันสามารถหยุดได้แค่2วินะครับถ้าเกิน2วิรถมันก็จะอยู่กับที่ถ้าอยากเดินทางหรือเคลื่อนที่ไปข้างหน้านะครับก็ต้องเหยียบคันเร่ง หรือกดปุ่ม Resume นะครับ มันก็จะกลับไปวิ่งที่ความเร็วที่เราตั้งค่าไว้นะครับ โอเคนะครับ ตอนนี้ก็อีกรอบหนึ่งนะครับ ตอนนี้ความเร็วนะครับ ก็ค่อยๆลดลงนะครับ คันที่ ติดกล้องนะครับ ก็ดีเทคเจอรถด้านหน้านะครับ ค่อยๆลดความเร็วลงนะครับ ตอนนี้เหลือ 50 นะครับ นะฮะ 30 ภาพดีเลย์นิดนึงนะครับ แต่จริงๆแล้วลงมาเรื่อยๆนะครับ เห็นว่าความเร็วเป็น0ปุ๊บ นะฮะ ถ้าเรายกเลิกมันจะเขียนว่ายกเลิกระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัตินะครับ แต่ถ้าเราต่อกดต่อนะครับ กดรีซูมหรือกดเหยียบคันเร่งนะครับ มันก็จะทำงานต่อไปเลยนะครับ
พบกับการเปิดตัวรถใหม่ในไทยและทั่วโลก กดปุ่มติดตามเลยตอนนี้ เพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารสำคัญ